สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บถั่วงอกกันนะครับ หลังจากที่เพาะไปแล้วสามวันนะครับ มาดูกัน ว่าจะเป็นหน้าตาไง โอ้ นี่นะครับ นี่ถั่วงอกที่เพาะไว้สามวันนะครับ จะเป็น ขนาดเท่านี้ครับ โอ้ สวยงามมากเลยเนี่ย เก็บก่อน เอ้ย นี่ครับ นี่สวยงามเลย ถั่วงอก นี่นะครับ เก็บมาแล้ว หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ เอามาล้างก่อน โอ้ยหก ไปต้มกินกับมาม่านะครับ ไม่ได้พอเยอะ ทดลองดูครับ นี่ครับ โอ้สวยเลย มันไม่มีที่รองนะครับ มันเลยมีรากติดมาด้วย ถ้ามีที่รองเป็นตะแกรงก็ตัดรากได้นะครับ อันนี้มันไม่มี มันก็เลยมีรากติดมา เออโอเคครับ โหต้นสวยเลย นี่ครับ ต้นอ้วนมาก นี่ครับ โอเคครับ เพาะถั่วงอกไว้กินเอง ก็ฝากติดตามท่านต่อไปด้วยนะครับ